สวัสดีป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อสมพงษ์ เพชรเรือนทอง
สมพงษ์ เพชรเรือนทอง อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 67 ปี
67 ปีนะครับ ป้าอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
181
หมู่
หมู่ 2
ตำบล
ดินอุดม
อำเภอ
ลำทับ
จังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
มาอายุ 67 นะครับ ป้าสมพงษ์ เพชรเรือนทอง คุณมีปัญหาสุขภาพเรื่องอะไรครับ
ทีนี้มันเจ็บ มันไปตรวจหมอบอกว่ากระดูกทับเส้น
มันเจ็บก่อนหน้านั้นน่ะนานเท่าไหร่แล้วป้า
ฉันว่า 10 ปีได้แล้วแหละ
10 ปีก็ตอนป้าอายุ 57 โดยประมาณ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ทำสวนใช่ไหมครับ
ทำสวน
ทำสวนยาง
ค่ะ
นะครับ ก็ตัดกรีดยางอยู่ปกติ แต่ว่ามันปวดใช่ไหมครับ
ค่ะ อาบมันรักษาหูเลยแต่เด็ก
อ๋อ
อาบข้าว
ครับ
ประมาณนั้น โปโลแปดคน
แล้วที่มันเจ็บตอนนั้นน่ะ ที่มันเริ่มเจ็บขึ้นมาเนี่ย เราป้าก็เริ่มไปรักษาเรื่อยๆ
ปุ๋ยเลยไปโรงพยาบาล แต่เขาบอกว่านั่นน่ะ ข้อเตือนโค้งอยู่ปานนั้นนี่ ก็ว่าป้าตาตึงฉันไม่ถูกป้า
ที่โค้งนี่คือกระดูกสันหลังหรือ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ มันโค้งงอ
เขาเอ็กซเรย์ ก็ชี้เลย
อ๋อ ที่โรงพยาบาลไหน โรงพยาบาล
โรงพยาบาลกระบี่ อ๋อ แล้วก็ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎทิ้ง แล้วก็ไม่ได้ผ่า
พระมงกุฎกรุงเทพฯ นะครับ
ค่ะ โอ้ โรคมันเป็นนั่นอยู่
คือหมอจะผ่าแต่ป้าไม่ให้ผ่าหรือว่ายังไง
กราด ฉันกราด อันรู้กันนั่นตัว
ครับ อ๋อ ป้า
ฉันกราด กลัวเดินไม่ได้กันแล้วจริง
แล้วตั้งแต่ปี 57 มาก็รักษาหมอโรงพยาบาลมาเรื่อยๆ หรือว่าหมอบ้านหมอนี้ด้วย
ไปโรงพยาบาลประจำ
แล้วก็หมอให้ยามา
หมอให้ยา
แล้วมันดีขึ้นไหมครับ กินยาหมอ
ก็พอกินยากันซาถึงอันพอเสร็จแล้วก็เอาเหล้าปั่นตี
ที่มันซามานี่ประมาณกี่วันนะครับ
เพิ่นว่าได้กินยา แต่ว่าเขาให้มาสัก 7 วันหรือปานนั้นนี่ก็เดี๋ยวซาอยู่ปานนั้นนี่
ซาอยู่ประมาณ 7 วัน 10 วัน
อันนี้ถึงกับพอ แล้วก็ 7 ก็ไปเหลา
แล้วพอหมดยา
พอหมดยาก็คือ
ก็เจ็บไปอีก
ค่ะ
แล้วก็ทนอีก ก็จนไปหาหมออีกรอบได้ยามาอีก แล้วก็มันก็ซาไปอีก
ค่ะ
ก็เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ
โลดังนี่ว่าไม่ผ่าเลยนู่น อย่างนี้ก็เดินคล่องแล้ว
ครับ ก็ใช้เวลากี่ปีอะ ที่ป้ายืนยันว่าจะไม่ผ่าเนี่ย ใช้เวลากี่ปีครับ 3 ปี
ว่าเลย
3-4 ปี
ค่ะ
แล้วทำไมไปถึงตัดสินใจผ่าตอนหลังอะครับ
มันแรงแล้วเลย
มันเดินไม่ได้แล้วหรือว่า
ก็เดินนั่นแล้ว เดินไม่ได้แล้วก็ตัดสินใจแล้ว
หลังจากนั้น 4 ปีก็คือมันเจ็บๆ หายๆ ได้ยามาก็หาย
ค่ะ
จนถึงมันเดินไม่ได้ นอนที่แล้ว
พอคนพอแรงแล้ว ไม่นอนแต่ว่า
ยังไม่นอน
แรง
ครับ อย่างหนักเลย
อย่างอีปอย อย่างอีปอยนี่
เลยตัดสินใจผ่าเมื่อปีไหนครับ ปีที่แล้ว
เรียกว่าแผลมันติดเชื้อ ค่ะ เชื้อเข้าดู
อ๋อ
ชัก จ้ะ
ครับ ครับ ครับ
แผลจ้ะนี่
แต่ว่าพอผ่าเข้ามาก็ใช้ไม้สี่ขาเนี่ย
ค่ะ บอกว่าแล้วมันไม่เจ็บเลย แต่ต้องใช้ไม้สี่ขา
อ๋อ
ฉันเดิน บอกเดินยกขึ้นช่วยได้นี่เล่น แบบว่ามันอ่อนเดียวนะ
คือมันเดินไม่ได้
ค่ะ มันอ่อน ยกขึ้นก็ไม่รอด
ทั้งขาทั้งแขนนี่อ่อนแรงหมดเลย
ค่ะ
ยกไม่รอด ไม่มีแรง แล้วก็ไปหาหมออีกเหมือนเดิม
ก็เขาให้ยามากินแล้ว
อ๋อ
ยามาจากนู่นสงขลา
ครับ ก็กินมาเรื่อยๆ
กินเรื่อยๆ ครับ พอหมดยาหมอนัด
ครับ ครับ
เฮ้ย
ทีนี้
หมดยาหมอนัด
หลังจากมาก็มันก็หลายปี ก็คือเหนื่อยหน่ายท้อแท้มา ป้ามารู้จักกับสมุนไพรคาวตองนี้ได้ยังไงครับ
ฉันฟังวิทยุ
อ๋อ ฟังวิทยุ
มีวิทยุ
ครับ
ซึ่งเสียงก็สัมภาษณ์กันอยู่
แล้วฟังอยู่นานไหมครับ
ฉันฟังนานนะเนี่ย ถึงถามก็ว่ากินได้ไหมวะ นี่ผ่าตัดนี่ ฉันก็นึกว่านั้นนี่
ครับ
ถ้าพอกินแล้วแรงมั้ง
ครับ กลัวมันกระทุ้ง
อันนี้นึกแล้ว นึกเองก็ตอบแรง ครับ เองตอบเอง ว่าอยากกิน ว่าก็ประมาณจดเปล่าเลย จดเบอร์โทร
ครับ แล้วหลังจากได้กินขวดแรกไปแล้วเนี่ย แล้วมันกระทุ้งนี่เป็นไง มันเจ็บใช่ไหมครับ
เจ็บ เกิดร่างตีนนี่เนี่ย เจ็บทั้งสองปลา
แต่ก็ยังกินต่อ
ก็ฉันกินเรื่อยๆ
ยังกินต่อ
กินให้มาก
ครับ ครับ แล้วมันมีรู้สึกเบาขึ้นมายังไงบ้างครับ
ในซ้ำนึกว่าเบาๆ นะ ตีนนั่นนะว่า ฉันว่าในถ้าในนึกว่าตัวเองก็นึก
ครับ
ถ้ามันแข็งๆ ขึ้น แต่ว่าเวลาใกล้ก็คือมา มันก็ว่ามามันอยู่แหละ แต่ว่า ครับ เวลาใกล้อันที่แต่เส้นผมไม่ได้
ใช่ ใช่ ครับผม ทีนี้อาการมันดีขึ้น ครับ มันเบาขึ้นนะครับ ครับ เบาขึ้นแล้วเนี่ย อาการกระทุ้งเนี่ย ตอนนี้มันเบาลงหรือยังครับ
ซาซาเลย
ซาซาแล้วก็รู้สึกเบาขึ้น
ค่ะ
นะครับ สบายขึ้น ดีขึ้นนะครับ สมุนไพรที่สามารถที่จะให้เรามีความรู้สึกว่าเราเบาขึ้นดีขึ้นเนี่ย ตอนนี้ก็พอที่จะเดินได้คล่องขึ้น
ค่ะ
นะครับ นี่แพงไปไหมครับ
ท่านคนเทคนไม่มีก็คือก็ต้องแพงอะแหละแต่ถ้าว่าเห็นว่า
ครับ
ว่าชีวิตตัวเอง คือว่าชีวิตกันว่าดีขึ้นก็คือ ฉันว่าไม่แพง มันหาย ครับ นะ แพงพรือ
ครับผม
หมาหวานก็ต้องนุ่งต้องซื้อ
ครับ แล้ววันนี้ที่ทางทีมงานของเรามาเยี่ยมป้าสมพงษ์ได้มาจ้างให้พูดไหมครับ
ไม่
ครับผม
โอ้ พูดด้วยน้ำใจจริง
ครับ
หายก็ว่าหาย ไม่หายก็บอกว่าไม่หาย
ครับ เพื่อที่จะบอกกล่าวเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆ คนที่ยังท้อแท้สิ้นหวัง
ค่ะ
หมดกำลังใจอยู่ เพื่อที่ว่าเมื่อได้ยินป้าสมพงษ์บอกเล่าถึงความรู้สึกในการเจ็บปวดทรมาน แล้วก็ได้ทดลองดื่มกับสมุนไพรคาวตองแล้ว มีความรู้สึกว่ามันจะดีขึ้น มันเบาขึ้นครับ ก็ยังมีความหวังที่จะกลับมาเดินได้ตามปกติก็ยังยินดีที่จะบอกกล่าวเป็นวิทยาทาน
ค่ะ
วันนี้ผมอาคม คาวตองและทีมงานข่าวทุกท่านต้องขอกราบขอบพระคุณคุณป้าสมพงษ์ เพชรเรือนทองนะครับ ที่ให้ข้อมูลกับทางทีมงาน ขอให้คุณป้านะครับ มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บโดยเร็ววันนะครับ อยู่เป็นคู่ลูกคู่หลานไปนานๆ ขอบคุณครับ